สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ วันนี้ นายอำเภอสว่างวีระวงศ์พร้อมทีมท่านสาธารณสุขอำเภอ เรา มีนมก้นบาทมาฝากน้องๆนะครับ มีน้องอะไรบ้าง น้องเพชร น้องพอส แล้วก็น้องมิกนะครับ เป็นนมก้นบาทเนื่อง ในวันที่เรา น้อมเกล้ารำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะขออนุญาตท่านสาธารณสุขอำเภอ เล่าความเป็นมาเป็นไปให้พี่น้องเราฟังนิดนึงครับ เรียนเชิญครับ
ครับ ด้วย คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอสว่างวีระวงศ์นำโดยท่านธนัทชายทวีปนายอำเภอสว่างวีระวงศ์ได้ร่วมกันประชุมกำหนด ประเด็นปัญหาในการพัฒนาอำเภอขึ้นมา ได้ 4 ประเด็นหลักๆนะครับ เรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องเกษตรปลอดภัย แล้วก็เรื่องพัฒนาการสมวัยนะครับ แล้วก็ เรื่องขยะนะครับใน 4 ประเด็นนี้นะครับ ในส่วนของประเด็นการพัฒนาการสมวัยนะครับ ได้มีมติให้จัดกิจกรรมนมก้นบาทขึ้นมาเพื่อ ระดมนมจืดไปให้เด็ก 0-5 ปี แล้วก็หญิงมีครรภ์ที่ มี ภาวะสุขภาพไม่สมบูรณ์นะครับ วันนี้เราก็ได้มาที่หมู่ 10 หมู่ 10 บ้านใหม่เมืองงามตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ มาพบกับน้องพอสแล้วก็น้องเพชรแล้วก็น้องมิกนะครับ โดยท่านนายอำเภอได้ นำทีมมา พวกเราก็ จะได้มาช่วยกันดูแล ด้วยนมก้นบาทต่อไปครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราหน่อยครับจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย เอานมนั้นออกมาโชว์ด้วย เอามาโชว์ด้วย ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ วันนี้นายอำเภอและทีมสาธารณสุขอำเภอนะครับ มาที่บ้านน้องแตงโมครับ วันนี้เราอาศัยบุญญาบารมีของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ เราทำ นมก้นบาทนะครับ มาเพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราได้กินนม ที่ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนำมามอบให้นะครับ เพื่อที่จะให้น้องแตงโมแข็งแรงนะครับ ให้น้องแตงโมแข็งแรงสุขภาพดีนะครับ เอาคุณแม่ ทำท่าจับหน่อยซิน้องแตงโม จะได้เป็นคนเก่งคนดีนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องแตงโมของเราครับ จะได้โตเร็วๆครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ด้วยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์ พชอ.ได้ประชุมและกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิต 4 ประเด็นได้แก่ ประเด็นการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ประเด็นการจัดการขยะต้นทาง ประเด็นเกษตรกรปลอดภัย และประเด็นส่งเสริมพัฒนาการเด็ก โดยกิจกรรมประเด็นการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ได้กำหนดให้มีการขับเคลื่อนโครงการนมก้นบาท โดยมีวัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรมนมก้นบาทคือ การทำบุญตักบาตรด้วยนมจืด เมื่อได้นมจืดมาแล้ว ก็จะนำไปมอบให้หญิงตั้งครรภ์และเด็ก 0-5 ปีในเขตอำเภอสว่างวีระวงศ์ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนตั้งแต่ 1,000 วันแรกของชีวิต พชอ.อำเภอสว่างวีระวงศ์ได้จัดกิจกรรมนมก้นบาทในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้นมก้นบาททั้งสิ้นจำนวน 1,627 กล่อง และได้ส่งมอบนมก้นบาทให้กับเด็กจำนวน 125 คน หญิงตั้งครรภ์จำนวน 35 คน คนละ 10 กล่อง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2563 ได้จัดกิจกรรมนมก้นบาตรในพิธีตักบาตรเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้รับนมก้นบาตรจำนวน 2,110 กล่อง ได้ส่งมอบนมก้นบาตรให้กับเด็กจำนวน 125 คน คนละ 16 กล่อง ในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 จัดกิจกรรมนมก้นบาทในพิธีตักบาตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้รับนมก้นบาทจำนวน 1,375 กล่องได้ส่งมอบนมก้นบาทให้กับเด็กจำนวน 125 คน คนละ 11 กล่อง ผลลัพธ์ที่ได้จากการขับเคลื่อนโครงการนมก้นบาท ประชาชนในพื้นที่ให้ความสำคัญใน 1,000 วันแรกของชีวิต เกิดสังคมน่าอยู่ มีน้ำใจไมตรี มีการส่งต่อความห่วงใย และดูแลโภชนาการของเด็กในชุมชน เกิดกระบวนการทำงานด้วยความสามัคคีทุกภาคส่วน ด้วยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์ พชอ. ได้ประชุมและกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิต 4 ประเด็นได้แก่ ประเด็นการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ประเด็นการจัดการขยะต้นทาง ประเด็นเกษตรกรปลอดภัย และประเด็นส่งเสริมพัฒนาการเด็ก โดยกิจกรรมประเด็นการส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้กำหนดให้มีการขับเคลื่อนโครงการนมก้นบาท โดยมีวัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรมนมก้นบาทคือ การทำบุญตักบาตรด้วยนมจืด เมื่อได้นมจืดมาแล้ว ก็จะนำไปมอบให้หญิงตั้งครรภ์และเด็ก 0-5 ปีในเขตอำเภอสว่างวีระวงศ์ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนตั้งแต่ 1,000 วันแรกของชีวิต พชอ.อำเภอสว่างวีระวงศ์ได้จัดกิจกรรมนมก้นบาตรในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้นมก้นบาตรทั้งสิ้นจำนวน 1,627 กล่อง และได้ส่งมอบนมก้นบาตรให้กับเด็กจำนวน 125 คน หญิงตั้งครรภ์จำนวน 35 คน คนละ 10 กล่อง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2563 ได้จัดกิจกรรมนมก้นบาตรในพิธีตักบาตรเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้รับนมก้นบาตรจำนวน 2,110 กล่อง ได้ส่งมอบนมก้นบาตรให้กับเด็กจำนวน 125 คน คนละ 16 กล่อง ในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 จัดกิจกรรมนมก้นบาตรในพิธีตักบาตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้รับนมก้นบาตรจำนวน 1,375 กล่อง ได้ส่งมอบนมก้นบาตรให้กับเด็กจำนวน 125 คน คนละ 11 กล่อง ผลลัพธ์ที่ได้จากการขับเคลื่อนโครงการนมก้นบาตร ประชาชนในพื้นที่ให้ความสำคัญใน 1,000 วันแรกของชีวิต เกิดสังคมน่าอยู่ มีน้ำใจไมตรี มีการส่งต่อความห่วงใย และดูแลโภชนาการของเด็กในชุมชน เกิดกระบวนการทำงานด้วยความสามัคคีทุกภาคส่วน
สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ วันนี้นายอำเภอและท่านสาธารณสุขอำเภอพร้อมทีมงานได้มาเยี่ยมบ้าน น้องใหม่ครับ ในโครงการนมก้นบาทนะครับ ซึ่งเราได้รับจากพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์เนื่องในวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 ที่ผ่านมาครับ วันนี้เรามาเยี่ยมน้องใหม่นะครับ เอานมมาให้น้องใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้น้องใหม่เป็นเด็กดีนะครับ รับนมไปรับนมจากนายอำเภอแล้วทีนี้ก็ เป็นเด็กดีขยันนะ เชื่อฟัง คุณยายนะลูกนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมลูกโอเค ขอบคุณพี่น้องทุกคนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมทำบุญนมก้นบาทในครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณครับ